ฮัลโหล
ฮัลโหลเพื่อนๆ
เรา
คือเหตุผลที่ต้องอัด Socialcam ใช่ เพราะว่าอะไร ฉันขี้เกียจพิมพ์ พวกเธอถามมาเยอะมาก จะบอกว่าหล่อมากเมืองหล่อ ยัน Security ยิ่งตำรวจอะเป๊ะมาก ทหารแบบ น้ำลายไหลอะกูอะ
เออทหารยังอ่อๆเลยอะ
โอ๊ย ยิ่งพนักงานขายรองเท้านะมึง ซื้อที่เมืองไทยอะนะ กูจะบอกให้ ไม่มีแบบมานั่งให้เราเป็นซินเดอเรลล่าซินเดอเรลล่าเออ
ซินเดอเรลล่าเออ เขาบริการเราถึงแบบขั้นสุดยอด
สุดๆถึงพริกถึงแขกอีกขิงอ่ะ <laughs> นี่แต่ว่ากูอะเล็งฝรั่งเศสหน้าห้องอยู่ เมื่อเช้ากูไปร่วมทานอาหารมากับเขากูปิ๊งละ
นี่ใครบอกว่าที่มาเกาหลีผู้ชายมีแต่แบบเดินถนนไม่เห็นเหมือนไม่เหมือนดารามีแต่หน้าเต้าหู้
ไม่จริง
อันนี้ไม่จริงนะคะ
หล่อหล่อยังกับดาราบ้านเราอ่ะแต่ละคนยิ่งพนักงานขายรองเท้า
จริงทุกคน
แล้วอะไรอีกนะแคชเชียร์วันนี้ล่ำมากขาว
เออล่ำมาก สูงมาก
โอ้ยพระเจ้าที่นี่เขาเน้นอะไรกันเนี่ย
เออ ฉันก็ไม่รู้ว่าเขาทำหรือเปล่าแต่ว่าคนหล่อเยอะมากอะจริงๆอาจจะแบบ แต่ถ้าคนไม่ชอบขาวๆตี๋ๆอาจจะไม่ชอบก็ได้ป่ะแต่มันใช่สำหรับเราอะ
เออมัน ขนาดท่าวิ่งเขาอะ สุดๆนี่ใครชอบซีรีส์เกาหลีนะอยากมีแฟนเกาหลี
อืม
ที่นี่มีให้เลือกเยอะ
เฮ้ยแต่ฉันก็ยังหาไม่ได้เลยว่ะจริงส่วนมากเขามีคู่กันทั้งนั้นเลย
ก็คนนี้ไง
คนไหน
<laughs> คนที่จะพาเราไปทัวร์วัดอะ
มา ไม่เอามือเขาแก่ไปมันไม่ใช่
เธอก็ปฏิเสธแบบไม่ไว้หน้าเขาเลยนะเราเนี่ย นี่แล้วมีอะไรอีกนะคนขับรถเมล์
เท่มากอยากจะพอ
แต่ละคน
ใส่แว่นดำทุกคนตาเขาอาจจะเหลนะ
โอ้ตำรวจ เฮ้ยตำรวจหล่อจริง
เออตำรวจก็อ้อทั้งนั้นเลย
ๆอืมหล่อหุ่นดีมากอะ คืออยากมีแฟนเป็นคนเกาหลีอะ
ฉันอยากย้ายมาอยู่ที่นี่เลยอะ
ฉันยังไม่อยากกลับเลยอะฉันเดินแบบตาฉันจะเหลอยู่แล้ว
แต่แบบคนที่นี่นะถ้าว่าเขาเป็นแฟนกันนะเขาจะดูรักกั่นมากเลย
ใช เขาจะเดินจับมือกันตลอด
เออ
ขนาดมีครอบครัวแล้วแล้วพ่อนะ
แก่แล้วอ่ะเขายังแบบจูงมือกันอ่ะ
อะไรนะคนที่เป็นพ่อ
เออคนที่เป็นพ่อเขาจะแบบดูแลลูกดูรักลูกมากเลย
เออลูก เออใช่แม่แค่แบบเดินตามอ่ะ
แม่แบบเดินตามถือของ พ่อจะแบบ
พ่อแบบ จัดการทุกอย่างอ่ะ
เออ
ขนาดวันนี้พนักงานขายอะไรนะไก่ KFC ป่ะอะไรร้านอะไรนะป๊อปอายอะไรเนี่ย
ไก่ไหน อ๋อไก่ป๊อป เออแล้วเรื่องมารยาทของเขานะอยากจะบอกว่าดีมาก
เออ เมืองถ้าเป็นเมืองไทยอะนะอันนี้เราจะส่งให้แค่ในกลุ่มใช่ไหม
เออใช่ใช่
ถ้าเป็นเมืองไทยเมืองมันต้องเอียงมองด้วยสายตาถ้าเราเข้าร้านแล้วไม่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยจะต้องมีปฏิกิริยาออกมา
อืม
แต่ที่นี่แบบ เขาแบบ
เขามารยาทดีมาก
เออมากอ่ะ ฉันประทับใจร้านขายรองเท้าอ่ะ
เขาไม่เคยไม่มีใครเคยเหวี่ยงเลยนะแบบถ้าเข้าไปแล้วไม่ซื้ออ่ะ
เออมองตาแบบ ขนาดคนเกาหลีด้วยกันเขายังปฏิบัติเหมือนกันเลยอ่ะ
เออ
แล้วรองเท้าอ่ะฉันนั่งนะขาเนี่ยแทบจะยกให้ฉันอ่ะ
จริง
น่ารักมาก แล้ววันนั้นเราไปซื้ออะไรนะเธอฉันอะไปยืนกินขนมอยู่แล้วเอ๋ยมันซื้ออะไรนะ
ใช่ อืม ซื้อไก่ซื้อไก่ย่าง
อืมฉันก็กินหมด ลุงคนนึงเจ้าของร้านที่เอ๋ยไปซื้ออะฉันก็มองหาถังขยะอยู่ เขาก็ เออมามามาเดี๋ยวทิ้งให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
<sighs> น่ารัก
เราจะเจอแต่คนใจดีทุกวันเลย
เจอคน
ทุกวันนะจริงๆเจอแต่
มีอะไรจะถามอีกไหมขี้เกียจพิมพ์แต่วันนี้แคชเชียร์แซ่บมากตาลแซ่บจริงๆสเปคมึงอะเยอะมาก
แบบกล้ามปูมากเลยวันนี้
เออ bad bad อะไรอย่างเงี้ยตีตี bad bad อ่ะ กูจะบอกให้อีตาลมันชอบใครนะกูจำไม่ได้ละ เออพระเอกของมึงอ่ะที่มึงชอบอ่ะเยอะมากอ่ะ กูมองเนี่ยแบบอือหือเนาะ
เออ
ตาจะเหลวละ ก็ไม่มีอะไรมากอยากจะบอกว่าฟินมากเรายังไม่อยากกลับประเทศไทย
อืม
<laughs> เราอยากมีครอบครัวอยู่ที่เกาหลี เพราะฉันอยากได้สามีที่เป็นพ่อบ้านเหมือนคนเกาหลีเขาดูเป็นพ่อบ้านมากเนาะ
ใช่ จริงน่ารักมากใช่ เฮ้ย
อีกอฟอีกอฟ <laughs> กูลืมหน้ามึงไปเลยนะเนี่ย เอาเซฮาย
อ้าว ไม่ได้ให้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ยุติธรรมเซฮายเบนด้วยเบนบ๊ายบาย ฮัลโหลฮัลโหลตาล หล่อจริงเนี่ยไม่ได้พูดเล่นเลย กูแบบ คนหล่อคนไม่หล่อน้อยมากเนาะ
อืมผู้หญิงก็สวยอยากจะบอก
สวยมากด้วยแต่กูไม่อยากพูดถึง
จริงกูอิจฉาเขามากเลยอ่ะ
โอ้ โอ้หน้าแบบใสมากกูกับเอ๋ยเดิ